มุมเด็ดเกร็ดอร่อย รู้ไว้มีค่า แก้ปัญหางานในครัว เมื่อเอ่ยถึงมะระก็ต้องนึกถึงความขม แต่หลายคนชอบ เพราะความขมของมะระนั้นมีสรรพคุณทางยาที่ยอดเยี่ยมอยู่ด้วย เช่น สามารถแก้ท้องอืดและลดความดันได้ด้วย เกร็ดง่ายๆ คือการนำมะระที่หั่นแล้ว คว้านไส้ออกมาคลุกกับเกลือทิ้งไว้สักครู่ แล้วนำไปล้าง หลังจากนั้นก็นำไปปรุงเป็นเมนูโปรดของคุณตามใจชอบ วิธีนี้ก็จะสามารถลดความขมของมะระได้แล้วล่ะครับ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Facebook Food Planet
Foodplanet ครบเครื่องเรื่องอาหาร